สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเดินเล่นนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองห้าหกสาม นะคะ ดูบรรยากาศสวนนะคะ นี่คือต้นยูคาลิปตัสนะคะ อันนี้หญ้าแพรกนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาเดินไปดูสวนหย่อมนะคะ นี่คือเส้นสวนสาธารณะนะคะ ใช้สำหรับคนเดินหรือจักรยานเท่านั้นนะคะ ห้ามรถใหญ่วิ่งโดยเด็ดขาดนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นถนนใหญ่นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ต้นยูคานี้เป็นป่าต้นยูคาลิปตัสนะคะ ของเป็นของ government หรือของรัฐบาลนะคะ ดูได้ เดี๋ยวจะพาเดินดูไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นที่มันทะลุไปอีกตรงนึงได้นะคะ แต่มันน่ากลัวเราจะไม่เข้าไป เพราะตอนนี้มันประมาณจะสี่โมงแล้ว นี่นะคะ คือป้ายบอกสถานที่ต่างๆนะคะ ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ You are in App mean App Epalad Epalad something like that นะคะ อ่านยากมาก นี่นะคะ นี่นะคะ สถานที่นะคะ นี่คือต้นยูคาลิปตัสนะคะ นี่เป็นป่ายูคาลิปตัสนะคะ นี่จะเป็นท่อน้ำระบายนะคะ คือเนี่ยต้นยูคาลิปตัสต้นเนี้ย มันจะเป็น ที่ไม่มีคนเอาไปใช้ประโยชน์อ่ะ เขาเขาไม่ได้ปลูกนะ มันเป็นเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ นี่เป็นบ้านคนนะคะ นะคะ ข้อดีของสวนหย่อมหรือสวนสาธารณะที่ต่างประเทศน่ะ ที่ที่นี่นะคะ มันจะดูเงียบๆ มันก็จะดูแบบธรรมชาติแบบอากาศสดชื่นโล่งโปร่งสบายนะคะ เราไม่อยากจะไปสนามมันก็เดินเล่นตรงนี้นะคะ ก็ก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นไหมจะมีคนปั่นจักรยานมา ตรงนู้นปะถ้าใครไม่เดินก็จะปั่นจักรยานมาอย่างนี้นะคะ เดินปั่นปั่นมาอืม เขาก็จะยิ้มให้เราด้วย แล้วก็จะมีตรงนู้นพ่อแม่ลูกเดินนะคะ ก็จะเดินมาอะไรมานะคะ นี่นะเห็นปะ เนี่ยเป็นป่าธรรมชาตินะ ไม่ได้มีใครปลูกนะคือนะ มันเกิดขึ้นมาเองเหมือน <coughs> จะมีแบบรถอะไรอย่างงี้นกสิ ไม่ใช่รถ นกนะคะ มันกินเมล็ดมันก็จะร่วงเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ อ่ะดูนะคะ นู่นตรงนู้นก็จะมีคนเดี๋ยวซูมให้ดู เห็นไหมฮะ นี่ค่ะ ค่ะดูได้ค่ะสวยงาม นะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวออสเตรเลียมาได้นะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก ไม่จำเป็นจะต้องไปเที่ยวตามที่แบบหัวเมืองใหญ่ๆ ตามสถานที่สำคัญต่างๆ เพราะว่า ออสเตรเลียเขาจะมีพื้นที่ป่าเยอะมากและส่วนมากภูเขาทั้งภูเขาจะเป็นป่ายูคาลิปตัสนะคะ แล้วก็เลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมตอนไฟไหม้อะถึงไหม้แบบ ไม่ได้เร็วมาก เพราะว่าใบยูคาลิปตัสช่วงหน้าร้อน เอ่อเขาจะร่วงลงมาเต็มใช่ไหมเขาผลิใบแล้วก็ทีเนี้ยมันก็จะเกิดไฟป่านะคะ อืม เห็นไหมคะ สวยไหมก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆบอกนะคะ ว่าห้ามรถเข้านะนั่นนู่นนี่นะคะ ที่จริงอ่ะ ถ้าเป็นบ้านเรานะ ก็ได้รถสองคัน รถเก๋งรถกระบะก็สองคัน โอเคสำหรับคลิปนี้จบไปก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจจะมาติดตามมาดามออสเตรเลียนะคะ ว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ฝากกดติดตามได้ที่มาดามออสเตรเลียนะคะ จะพาไปดูวิถีชีวิต ผู้คนการช้อปปิ้ง การกินอยู่ แล้วก็ต้นไม้ต่างๆนะคะ แล้วก็ดูแบบนั่นนู่นนี่นะคะ ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ